ตอนเขาต้อง
ไอ้เหี้ยมี 24,000 ชื่ออย่างเดียววะ
คนรวย เอ้ยมีรถแล้วลดราคาได้ปะเอ้ยราคา16,000นี่ซื้อเลยซื้อ
เอาเร็วเร็วเร็วเอาเลย ปล่อยแม้สุดจะเป็นรีดอย่างอีกเด้อ
เอาเลือด
เขาอยากพูด
เอาเลือดเอาเลือด
โอ้ชิตเป็นอย่างว่าสู
เอเนจีต่อแรงแจ็ค
ระเบิดแฟลช
เอเนจี เอาไป
เพราะข้ายังไม่เคยซื้อให้มันเต็มหลอดด้วยกัน
อันนี้ 11,000 กูไหนโคตรแพง
เออซื้อเลยเฮีย
โอ้
เออเออ
เฮียระเบิดแฟลช
มันเสียเลือดรู้ไหม มักเล่นหลายมันบอก มึงรู้ไผ่มันมักดื้อแท้
เฮีย
ไป
ไปเฮีย ไป
เลือดกับหมดเลยนะ
เอา
เอาไม่เอา
ระเบิดเด้อโตสิระเบิดเด้อ
เอา
ไอ้กดอ่ะ
ตายเอา
ไอ้โจไอ้ชิบะผมเป็น
9 8
ตายเรียบร้อยเลือดหมดแล้ว บ้า
เกือบเนาะ บังคับเอารถ
แต่ก็ดีนะ
เคแผ่วเลือดเลยไหม
เดี๋ยวของไอ้โจนะไอ้โจซื้อไอ้โจซื้อเมื่อกี้
ท็อป80เอาเลยเอาเลย
ไอ้โจเรื่องอะไรวะ
แบ่ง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 
แบ่งเขาหน่อยแบ่งเขาหน่อย
เอา
ไปไปปกติเลือดเขียวลายนะไปไหม
แบ่งเขาหน่อยแบ่งเขาหน่อยแบ่งเขาหน่อย
อันเดียวที่แบ่ง
ก้มก้มก้ม
มามามา
อ่ะก้มก้มก้ม
คนนึง
ก้มก้ม
ไอ้บักเขียวบักเขียวบักเขียว
ก้มก้มหันหลังให้กัน
มา
โอเค
นี่นี่นี่เหี้ยเลือดไหลอะเลือดไหลอะพอแล้วเต้
อะไรเนี่ย
ไปแล้วเลือดเยอะเหลือ65
โอเคโอเค
จังมาถึงตีบันนี้กับตายวะที่สุดเนี่ย
เนี่ย อย่างน้อยก็มีจุกอะ
เลเวลที่3อ่ะ
ซับไหนวะ
สามเออสองเอ้ยใครอยู่อีกสอง ตั้งใจ ไป
มอนมันอาจจะเป็นยากแต่ว่าเชี่ยมันอาจจะเป็นยากแต่มันจะยากกว่าที่เราเฮ็ดเครื่องแต่ง
ไอ้เหี้ยเครื่องไงใส่โล่ไงเด้อ
แรงเงินแม่ง
ไปห้องซ้ายก่อน โอ้ยเนาะคุมอยู่ อ๋อนั่นไปไกลๆกูดิ
What the fuck
ตัวล่อมาเนี่ยนะ
เอ้ย เขาจื้อได้
เครื่องง่ายป่ะ ใครตู้นี่นะมันคือตู้มันนั่นมีอันนะมีเครื่อง
ไอฮอนไอนั้นวะห้องโคนคานวะ
ไปห้องน่ะ ไอ้คิดว่า ตานี้ที่เมนบอกเดี๋ยววะ แจ็คมีอันนึงบักลิงเอามาใส่ของเรา
เอาไปเจ้าไปใส่ละ
ราคานั่นแน่นอน
บักแดง
บักแดง
ราคาถือค้อนอ่ะ ยางอยู่ด้วย
บอกไอ้ที่เราบักปืน
เออ ได้ อู้ ของใหญ่เหี้ย สองอันພຸ້ນນະ.
ໃສ?
ເອົາລົງມາເລີຍໄດ້ບໍ່?
ໄດ້ ໄດ້.
ชิบหายแล้วโล
ເດ ມັນຍັງມີເຄື່ອງທີ່ສູຍັງບໍ່ເອົາ.
ໂທດ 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 ໂທດ.
ອີຫຍັງວະເນຍ?
ເອົາເດ້ ເອົາໄປໃສ່ ເອົາໄປໃສ່ລໍ້ໃຫຍ່ໄປ ມັນຍັງມີສອງເຄື່ອງທີ່ສູຍັງບໍ່ເອົາ.
ເອ
ມັນຍິງຢູ່ເນຍ.
ຊ່ວຍດູ ຊ່วยດູ ລາຄາ 6,000.
ເອ
ຈັດ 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 ຈັດດີໆກັນ ຈັດດີໆກັນ.
ເອີຍ ເນີ້ຍ ຕູ້ເຊຟເທົ່າໃດວະ? ຍົກໄດ້ຢູ່ອະ.
ຈັດດີໆດູ.
ມີເຄື່ອງຢູ່ທາງໜ້າ.
ອໍ ມັນບໍ່ມີເຫຽງເລີຍ.
ເຮີ້ຍ ຕູ້ນີ້ ຕູ້ນີ້ ຕູ້ນີ້ຊ່ວຍ.
ຕູ້ນີ້ຕູ້ເພງ ຕູ້ນີ້ຕູ້ເພງ.
ອາຍົກຢູ່ ອາຍົກ.
ຊ່ວຍຢູ່ ຊ່ວຍຢູ່.
ເອົາເຂົ້າອັນນີ້.
ຄ່ອຍໆ ໂອ້ຍ ເອົ້າ.
ເອີ
ຄ່ອຍໆນະ ໃຈເຢັນນະ ຄ່ອຍໆ.
ໂອ້ຍ ຈັດດີໆ ຈັດດີໆ.
ໂອເຄ ໄດ້ລະ ໄດ້ລະ ໄດ້ລະ.
ໂອ້ໂຫ ເຕັມ.
ໂອ້ຍ ເຮຍດອກ.
ເດ ຢູ່ຕູ້ ຕູ້ ໄປລະ.
ມັນບໍ່ພໍໃສ່ອີກເດ້ນີ້.
ໂອ້
ນີ້ມັນມີເຄື່ອງໃຫຍ່ ເຄື່ອງໃຫຍ່.
ມີຫຍັງໄອ້ໂຈ?
ອອກໄປ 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 ໄປໄກໆ ອອກໄປໄກໆ.
20,000 20,000.
ເຮີ້ຍ ມີຫຍັງ?
ອັນນີ້ຂອງຂາຍ ຂອງຂາຍ.
ໃຈເຢັນນະໂຈ.
ມາຍົກໃສ່
ບໍ່ໄດ້ ບໍ່ໄດ້ດິ ສອງຄົນບໍ່ໄຫວ.
ບອກເຂົາຈະມາຍົກ ເອີຍ ອາເລັກຢ່າເຝົ້າ ມັນຊິລົບ.
ແມ່ນ.
ພໍ່ໜຸ່ມ.
ບໍ່ໄດ້.
ຄ່ອຍໆ ຄ່ອຍ
ໆ. ມັນຕ່ຳນະເນຍ ມັນຕ່ຳນະເນຍ.
ເຮົາຕ້ອງສະແຫຼງ ເຮົາຕ້ອງສະແຫຼງ.
ເອີຍ ວາງກ່ອນ ວາງກ່ອນ ໄອ້ທີ່ຍົກທາງເທິງ ຕົວຍົກທາງລຸ່ມ.
ໄອ້ເหี้ຍ 1,000.
ເອີຍ ຢ່າ ຢ່າເຮັດມັນຕົກ.
ເຮີ້ຍ ບັກນີ້ ຈັບມັນ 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 ຈັບມັນ.
ໄດ້ບໍ່ວະ? ເອົາອີກຄົນໜຶ່ງອະ.
ໂອ້ ກຳລັງວຸ້ນຢູ່.
ໂອ້ຍ ຮຽບຮ້ອຍ.
ໄປ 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 ຂຶ້ນສູງ ຂຶ້ນສູງ ຂຶ້ນສູງ.
ເຮີ້ຍ ເຈ້ ຢ່າ ເຈ້ ຢ່າ ເຈ້ ຢ່າ ຢ່າ ມັນເສຍເລືອດ.
ນີ້ຕົວຮູບປັ້ນນະ.
ຄືຫຍັງອະ?
ປັ້ນໃຫຍ່ໆນະ.
ອັນນີ້ເອົາໄປ ເອົາພຸ້ນກ່ອນໄປ.
ກັບໄປພຸ້ນເລີຍ ກັບໄປພຸ້ນເລີຍ.
ເຮີ້ຍ ມັນຊິຮາກໃສ່ເຮົາ ອີເหี้ຍ ບັກຫ່າເຕັມຈຸ້ມເລີຍ.
ເຈ້ ເຈ້ ຢ່າ ຢ່າ. ເຈ້ ມັນຊິຮາກໃສ່ຂ້ອຍ. ເອີ ບໍ່ ມັນຊິ
ໄອ້ເหี้ຍ ຈັບດີໆ.
ມັນຊິຍົກຄົນຢູ່.
ໄດ້
ທາງໃດລະບັດນີ້ ໄປທາງນີ້.
ຊ້າຍ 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 ກົດທັບ.
ໂອ້ ລະວັງ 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 ວ່າມັນຕຳ ຕຳ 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 ຕຳ.
ໂອເຄ ໂອເຄ.
ໄປ ອອກມາ ອອກມາ.
ລໍ້ແຕກ
ອອກມາ ອອກມາ ອອກມາ.
ລໍ້ແຕກບໍ່ວະ? ໂອເຄ ເຂົ້າໄປ.
ໄອ້ເหี้ຍ ສັນຫາເຮັດຄືແກກອີກລະ.
ເหี้ຍ ຄົນລວຍ.
ໄປ ໄປ.
ທີ່ສາມໝື່ນສອງ ເອີ ຫຼາຍຮອບແລ້ວນະຄົນເນີ້ຍ.
Let's go Let's go. ເອີຍ ມີຄົນອອກເລີຍ.
ເອົາ ແລ້ວກູໄປເຕີມເລືອດໃຫ້ໃຜວະ?
What the fuck?
ໄອ້ເหี้ຍ
ເຕີມໄໝຄັບ ດຽວໂຈເຕີມທຳໄມ?
ລໍໜ້ອຍ ໂອເຄ ລໍ ມັນມີເຄື່ອງໃຫຍ່ຢູ່ໜຶ່ງຂວາມືລະໃຈ.
แม่นอย่าง
ยังไม่เห็นมอนเลยอ่ะเห็นแต่ตัวบักฮา
ดีแล้วล่ะ บอกว่า
เรื่องของไงวะ
โอ้
เป็นไร
โอ้เต็มสุดยอดเลยเฮียมาเนี่ย
ตาเอ๋
เอาเดี๋ยว
ให้เลือกค่อยทำไมเราต้องทัน
สองที่เหรอ ก็ขอไว้เดี๋ยวนะ
ทำไม
เจ้านอนเจ้าไอ้ตัวน้อยลงนี่
บอบอบอ
มีอย่าง
What the fuck ใครจะซื้อกระทะมากัน
กระทะโคตรแพง
โอ้
What เจอแล้ววะ
เฮ้ยแจ็ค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 
อุ้ยหนัก
สตาร์ฟสตาร์ฟแรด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 
เออสวยอะไร
เบิร์ดโอ้ย
โอ้ยไอ้จุ
เอาแล้วกูไปเติมเลือดรัวๆเลยสัตว์เลยเอามาคืนกูเลย
ลอง
เฮ้ย
ทุบมันบ่ได้ทุบมันบ่ได้
เน่เอาเลือดมาสองเหลือหนึ่ง
เอาล่อก่อนเอาล่อก่อนไอ้เหี้ยลืมหมด
ไม่อยากลงเชือกกูยางต่ำผีใหญ่อะ
หันหลังดูหันหลังหันหลังเลยเดี๋ยวเติมให้เดี๋ยวเติมให้
ตัวใหญ่อยู่ใช่
ค่อยๆแทงเลย
โอเคโอเคโอเค
ไอ้เหี้ย
มอนไปเสียไว้เลยมันยังบ่ออกเลย
มึงว่า
มานะสวยเนี่ย
ไหนล่ะ
ฮันนาดูเซ่
มาออก
ฮันนาดูเซ่
ยกมายกมายกมา
มันแปลว่าอย่างวะ
ฮันนาดูเซ่
ตอนเขากลับนะ
หนึ่งสองสามเร็วเร็วเร็ว
แล้วจะเชื่อไปใส่
เอาใส่ล่อใหญ่นี่ไง
อ๋อใส่ล่อใหญ่วะ
แม่แล้ว
แม่งเต็มเลย
อ่ะมันยังมีอีกสองเครื่อง
อะไรโจกูไปใส่วะ
เทียบปลาป่าไม่มาแล้ว
เฮ้ย
ปลาป่า
อเล็กหลายรอบแล้วนะไอ้เหี้ย
ไอ้โลมันจะกันหอยโลมันจะกันหอย
มันนี่เอามาให้กันอเล็กนี่มาอยู่ใส่ละไอ้เหี้ยไปไป
เฮ้ยฮูบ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 ขายได้
พูดมั้งเหรอ
เหี้ยสองหมื่นบาท
เอาลงไปให้เลือดไอโลเอา
ชี้เอาวางไว้กันบอกเอาวางไว้กันบอก
เอาวางไว้เอาวางไว้
ไอโลเอาเลือดมาคืนเราก่อนดู
ไปหาห้องอันเก็บเครื่องไปหาห้องเก็บเครื่องกันนี่ใส่ว่าห้องเก็บเครื่องมีของเนี่ยอยู่ข้างหน้าอีกไงหรอ
เมื่อกี้ไอ้เห็นอย่างวะอยู่นี่อันนี้
ห้องนี้ปะติ้งติ้งติ้งได้ยินเสียงปะ
แม่วายนี่มันห้องก่อนนะ
เหี้ย บ่แม่น เอาไหนบ่แม่น มีห้องที่ได้ยินสຽງຕຶ້ງຕຶ້ງ.
ບໍ່ຮູ້ວ່າ. ເຮີ້ຍ ມັນມີເຄື່ອງເດ້ນີ້ແຈັກ.
ໂອເຄ ເຈີຫ້ອງແລ້ວ ເຈີຫ້ອງແລ້ວ.
ມັນຕາບອດເດ້ ອາດຈະບໍ່ໄດ້ຍິນ ເອົາວະ ເອີ ມັນຈະໄດ້ຍິນເອົາ.
ນີ້ຫວາ
27,000 ໄປ ໄປເອົາຮູບມາໄວ້ ໄປເອົາຮູບມາໄວ້ ໄປເອົາຮູບ.
ໄປ ລ້າງມາ ເອົາມາ. ຢູ່ນອກມີຜີເດີ ອາເລັກ ລະວັງ.
ໂອ້ຍ 20,000 ເຫຼືອ 17,000 ແລ້ວ ສີເລີຍ.
ໂອເຄ ຊ່ວຍໄດ້ບໍ່ ຊ່ວຍໄດ້ບໍ່?
ໂອ້ ມັນໜັກ
ມັນຄາຫຍັງອະ?
ຄາມັນເນີ້ຍ.
ເອົາ ເຫຼືອ 9,000.
ເອີ ຈັກສອງ
20,000 ແມ່ງເຫຼືອ 9,000 ເອີ ເຫຼືອ 6,000 ແມ່ງເອີຍ ເອີ ເບິດ ບໍ່ຕ້ອງໄປ. ອຸ້ຍ ອາເລັກ ຍົກຫຍັງຂອງມັນວະ? ແມ່ງກໍບອກວ່າຄາ ແມ່ງດຶງໄປຕ່ຳ ດຶງໄປຕ່ຳ ຍົກເหี้ຍຫຍັງຂອງມັນວະ? ເອີ
ໄປແລ້ວ ກູໄປແລ້ວ.
ຄຽດ.
ອຸ້ຍ
ຄຽດ
ເหี้ຍ ຈາກລາຄາ 4,000 ເຫຼືອ 2,000.
ດຽວໃຫ້ພິມຢູ່.
ໂອ້ຍ ຈາກລາຄາ 20,000 ເຫຼືອສູນອະ.
ເອີ
ໃຜວະ?
ໄປເອົາຮູບໄປ ໄປເອົາຮູບ ໄປເອົາຮູບ ໄປເອົາຮູບ.
ຍ້ອນໃຜວະ?
15,000 ໄປ.
ໄມ່ຮູ້ຫາຍໃສວະ? ໄປເອົາຮູບໄປ ໄປເອົາຮູບໄປ. ຮູບລາຄາ 15,000 ນະເນາະ.
ແຕ່ເມື່ອກີ້ຜົມກໍເຊື່ອມ
ໄປເອົາຮູບໄປລົງ ໄປເອົາຮູບ.
ເອົານີ້ກ່ອນ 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 3,900.
ມັນມີຫຍັງຢູ່ທາງໃນລາຄາ? ນັ້ນໄງ ນັ້ນໄງ ເພັດ ມີເພັດ. ເອີ
ດຽວນະ ຢືນເບິ່ງຊິ.
ໄປຫ້ວยวະ.
ມັນຊິກັດ ເຮວ
ໃຄເປັນໄລອະ?
ເหี้ຍ ມັນຊິກັດອະ.
ລະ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 .
ກິນໄປຂ້າງໃນ.
ໄປເອົາຮູບດູ ໄປເອົາຮູບກັບໄອ້ໂລດູ ໄປເອົາຮູບກັບໄອ້ໂລດູ.
ຮູບຢູ່ໃສ?
ເລື່ອງຕົວຫຼາຍໄປອະ.
ລືມແລ້ວອະ.
ເອົາ ກົດແທັບ ມັນຈະມີຈຸດໃຫຍ່ໆໃຫ້ຢູ່.
ເອີ
โอ้
โอ้ ย เฮีย
แล้วจัมเปอร์แล้วโทร เอาหูดูเอาหูดู
อ่า
ไปเลย
มันมีบอกแมงมุม
จับป่ายจับป่ายได้บ่
มันบ่มีมอนเลยว่ะด่านนี้
จับป่าย
อยากมีหวะ
เออ เกี่ยวไปวะ จับไอ้ที่มันคือรอยตัวสิ
<laughs>
ได้บ่ได้บ่
สบายดีสวยนะเดี๋ยวขอสวย
เข้าไปดึงเข้าไป
นะเดี๋ยวสวยเดี๋ยวสวย
ดึงเข้าไป
เอา
โอ๊ยเป็นหนึ่งมันติด
ไอ้เหี้ยไอ้
โอ้โห
ไอ้โลช่วยดู
ช่วยแน่
มามาดึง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 
เขาก็ยุไป
ค่อยๆมาค่อยๆมา
ไปทางนั้นไปทางเออไปทางสินไปทาง
มานี่มานี่มานี่
มามาสวยสวยสวย
ตามนัดระวังระวังระวัง
สวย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 เอาเอาให้ต่ำ
เออ
เอออ่ะ
อุ้ยอุ้ย
ยกยกยก
มาไอ้เหี้ย9,000วัดว่า
กูไปยัง9,000ก็พอ
แปด
กลัวไปฮอตเลย5,000ไอ้เหี้ย
เดี๋ยวเดี๋ยว
เฮ้ยเครื่องสุยเห็นว่ามันยังเหลือ
ยกได้บ่ยกไหมยกไหม
ยกยกยก
ยกมา
ยกยกยก
ค่อยบ่มีแฮงแล้วน่ะ
ค่อยยกยกค่อยยกค่อยยกยกยก
โอเคค่อยๆไปค่อยๆไป
เดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึง
จะไปดึงฟากสินนะ
พอดึงแล้วดึงแล้วเนี่ยดึงแล้วมามามา
ดึงขึ้นไปดึงขึ้นไปดึงขึ้นไป
ดึงอยู่ดึงอยู่ดึงอยู่
ดึงไปดึงไป
ดึงมาอีกดึงมาอีก
ค่อยยกอยู่ค่อยยกอยู่กูจะต้องดึงกูจะต้องเป็นคนดึงค่อยจะยก
ดึงแล้วดึงแล้ว
กูจะต้องเป็นคนดึง
ดึงแล้วดึงแล้วดึงแล้วดึงดึงแล้วดึงแล้วดึงแล้ว
โอเคเข้าไปเข้าไป
โอ้โห
เออดิ
ปล่อยปล่อย
มันหมุนเองมันหมุนเองกูไม่ได้อยาก
เอาหมุนไหมหมุนไหมดึงเข้าไปไหม
อุ้ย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 
โอ้โหไม่เคยเห็น
แมงมุมปะอาจจะเป็น
โบเมนโบเมนตัวมัน
ไอ้เหี้ยเหลือ3,000ยี่หลี
ที่เหลือ3,000
15,000
บ่เหลือ
บ่เหลืออีกละ
บ่เหลือเหี้ยเลย
เล่นเงินทองสิพอเนี่ยโอ้โหเหลือ3,000เหลือตัวไดโนเสาร์ไอ้โลเดี๋ยวกูไง
ไดโนเสาร์แตกแล้ว
ไดโนเสาร์แตกแล้ว
มันชิบหายอย่างมาใส่อยู่อีก3,000
เดือดแล้ว
ไม่ใหญ่ค่ะ
จะผอมเป็นตีหัวมันก็ตาย
เก่งตำไหนวะ
มันยังเหลืออย่าง
โบมีแล้วของยังไงนี่แหละของยังไงมันแตกหมดเป็นยาก
เสียดาย
ไอ้แค่แต่ไอ้โฮมนั้นมันกันยากอีหลีไหมแค่ว่าตัวไดโนเสาร์ของพระเจ้าไม่ง่ายกว่าอีก
แต่ไดโนเสาร์
มันโตอย่างวะบ่เคย
ก็ออกไปบ่ได้ดิ
ต้องหาเครื่องวะ
มึงเห็นบอลพอ
อุ้ยเฮียตกใจหมด
ຕ້ອງໄດ້ຕີ ເອີ ຕີບັກຫ່ານີ້ ຕີບັກຫ່ານີ້ ໄດ້ບໍ່?
ແມ່ນນະ.
ຈັບມັນທຸ່ມ ຈັບມັນທຸ່ມບໍ່ໄດ້ ມີແຕ່ຈັບມັນລົງມາໄດ້.
ອຸ້ຍ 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 ຈັບຊ່ວຍກັນ.
ເລືອດກູຫາຍ.
ລຸກ.
ແມ່ນຫຍັງ? ຮະ?
ເລັວໆໆ
ຢ່າໄປສົນ ຢ່າໄປຄິດ ຢ່າໄປສົນໃຈ.
ໂຢ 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 ບຣອ ບຣອ ບຣອ.
ເລີຍ
ໄມ່ໄດ້ ບໍ່ ເຮີ້ຍ ເຮີ້ຍ ເຮີ້ຍ.
ມາເລີຍ ເຮຍນີ້ຫຼາຍຄັ້ງວ່ະ. ໄອ້ສູງມັນໄດ້ບໍ່ວະເນີ້ຍ? ໄອ້ໂຮມສູງ
ໄດ້ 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 ໄອ້ສູງລົງໄປ.
ມາດິເພື່ອນ.
ສຽງໂຄດເຕັມຕີນເລີຍ. ໄດ້ບໍ່?
ຢູ່ຂ້າງໜ້າ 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 ເຫັນບໍ່?
ເອີ ອອກແລ້ວ ຖອຍໄປ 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 ຖອຍໄປ
ມັນໄປແລ້ວ
ຖອຍໄປ
ມັນອອກຈາກໜ້າ
ຖອຍໄປ ຖອຍໄປ ສູນ ຖອຍໄປ ຖອຍ
ຖອຍ ຖອຍ ຖອຍແລ້ວ ຖອຍແລ້ວ ຖອຍແລ້ວ.
ເງິນ 1,500 ໄອ້ເหี้ຍ.
ບໍ່ພໍ ຂາຍ 3,000 ຂາຍ 1,500.
ໄປຫາຕາມຕູ້ ຕາມແລ້ວແຫຼະ.
ເຮີ້ຍ ເหี้ຍ.
ຢ່າໄປສົນ ຢ່າໄປຄຽດ.
ຫາທີ່ໃສໄດ້ 1,500 ວະ? ອີກ 2,000 ພຸ້ນ. ເหี้ຍ. ຕອນນີ້ແລ້ວບໍ່ເຫັນ
ຫາ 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 ໄອ້ເหี้ຍ ເຄື່ອງບໍ່ມີກໍຕ້ອງໄດ້ຂ້າແຫຼະ ບໍ່ໄດ້ກໍໄດ້ເລີ່ມໃໝ່.
ຕອນນີ້ແລ້ວບໍ່ເຫັນຄຸນຄ່າໄງ ເຮັດຕ້ອງເຮັດແຕກລັວໆ.
ເອີ ນີ້ແຫຼະຄົນ ເວລາເສຍໄປຈຶ່ງເຫັນຄ່າ.
ດຽວ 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 ໃຫ້ເປັນຫຍັງວະ?
ເມື່ອກີ້ມັນມີໂຕອັນ
ເປັນອີຫຍັງ?
ເມື່ອກີ້ມັນມີໂຕ
ໄປດິ
ໄປໃສ?
ໄປທາງໜ້າ.
ແຕ່ມັນຕີແຮງ.
ບໍ່ຄືນ.
ໂອ້ໂຫ ບິກບໍ່ນີ້? ເຮີ້ຍ ເອົາລົດມາຄືນມາ. ໂອ້ ເລື່ອນເຮົາຂຶ້ນມາ.
ຫຍັງວະເນີ້ຍ?
ເອົາລົດເຮົາຂຶ້ນມາ.
บ่มีอ่ะ
เอาเลือดเราคืนมา เอาเลือดคืนมา เอาเลือดคืนมา
เฮ้ยที่อเล็ก นี่
เดี๋ยวไม่ได้เริ่มใหม่วะนี่
เอาไปได้สบ
บ่เห็น
เฮ้ยเมนเฮ้ยไอ้โจ๊ก
บอสเดี๋ยว
ใจเย็นดิ
เดี๋ยว เดี๋ยวหลีกให้
ไปก็ได้ไปก็ได้
ให้
มาไป
ให้โลให้โลให้โลไป
ละร้อย
ไป
หายไปละ100
หาอีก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 อีก1,000หาอีก1,000
เดี๋ยวอีก1,000
ไปหาได้เสียว
โว้โห อย่าไปข่งอย่าไปเครียด ตัวไอ้เหี้ย ไอ้นี่ใช่ได้ปะ แม่มึงอ่ะ
Holy shit บ่มีของเลยวะ อีก300อีก300อีก300
มีอ่ะ
อย่าไปข่งอย่าไปเครียด
อีก300อีก300โอ้ย shit มีคนด้วยตี
โอ้เฮ้ย อย่าไปข่ง
ข้างหน้าเลยข้างหน้า กูขอรีบว่ะ
รีบอะไรเจอสมัย
อย่าไปข่งอย่าไปเครียด
โอ้ยตาย
อย่าไปข่งอย่าไปเครียด
เป็นบ้าอย่างไร
มีบ้านหรอ ต้องไปดูห้อง
บ่เห็นบ่มี
แล้วห้องดำๆอันทางหน้ามันห้องไหน
มันบ่มีอย่างเราวะ
เนี่ย
ถามแท้
นี่ อ๋อตรงนี้มีอันนี้
ใส่
ไป
ไปใส่
มีเครื่อง
ตัวไหน
ข้างหน้า เนี่ยนี่ยางออกไปเลย
แม่ล่ะ
มีเครื่อง
แม่ล่ะ อิเลตเด้ ฟังจากเสียงมันคือที่
เข้าไปข้างในได้ปะวะ เฮ้ยมันเข้าไปได้
ฟังจากเสียงคือที่มันเป็นเครื่องวะเฮ้ยนี่เครื่องสุดท้าย เดี๋ยวให้ไอโล
พี่ใส่เบาได้ค่อยถือเองค่อยถือเองค่อยถือเอง
อย่า
อย่าถอย เอ๊ะเจ๊กจะหันหน้าสิเจ๊ก
มาทางนี้ทางนี้ไวกว่า
ไปเนี่ยไปตามตูดแจ็คไป
ถ้าได้แจ็ค
เรียบร้อยผ่านแล้ว
อุ้ยเหี้ย
คอย
ให้เรารู้สึกว่าเราไปอยู่รถท่าแล้วนะ
น่าจะแมน มันจะตายไปแล้ว
เอ้ย
บอสเราแล่นกลับไปบอลเก่าเราแล่นกลับไปบอลแรก
อยู่บางโพแล้วก็จมบางโพ
อีกแค่1,500 เมื่อกี้ไปหาได้อีกอันหนึ่งวะ
บ่มีนะเบิดแล้ว
โคตรแจ่ม
อ้าว
Let's go.
โอเค
เกือบรอดนั่นน่ะ
Let's go boy เกือบแล้ว
เขาต้องเอารถไปปะต้องเอารถไปปะ
ความจริงแล้วบ่เอาก็ได้ ขยายท้าทายกู
อยู่บางโพได้กระวนบางโพ
แต่ว่ารถน้อยต้องออกไปเลย
จะใส่รถน้อยเหรอ
รถน้อยมันตัวเขาซื้อ
บ่ไม่ถึงน้อยต่ออยู่นี่
อยู่บางโพได้กระบางโพอยู่บางโพได้กระบางโพ
เอาไปเลย แล้วไปที่ว่ารอไปเลย
เดี๋ยวนะมันคือมืดขึ้นไว้ไอ้สัส
เอาเฟดเขาเฟดหนีเขาต้องมันอยู่แล้ว
ตอนนี้แหละมันจะโหดตอนนี้แหละมอนแมงจะโหดขึ้น
เออ
ทำไรวะ
Let's go.
นี่เก่ง เก่ง
แมนแล้ว
ทางออกอยู่ไสวะ
กูหลงทาง
เออ
กดชิปนะกดชิปนั่นแหละมันจะบอกเส้นทาง
ไม่ยังไงเนี่ยขอทานนะสิ
ไอ้เขียวระวังได้ไอ้เขียว ทางนี้ที่บอกทางนี้ที่บอกมาทางนี้ที่บอกไวกว่า
อ่าอ่า
ไอ้เขียวกูหายใช่วะ
แล้วย่างเห็นแล้วย่างไปคนเดียว
พูดเราไปทางเราลัดทาง
อันนี้แมนทางนี้ตีติดเนาะ เอาทางนี้มันยังไม่เคยผ่านมานะ
ไปแล้ว
อ๋อมาทางนั้น
ไปแล้วทางนี้แหละผ่านแล้ว
แล้วทางนี้แหละ โอ้
โอ้
กูเข้าไปไม่ได้ กูเข้าไปไม่ได้
ไอ้เชี่ยตัวไปตัวมันแล้วกูไปละ ไปละจ้า อุ้ยบักคานมาไอ้เหี้ยเจเออบอกเด็กมามาอย่าส่งเสียงเลยมันตีดูดเขานะ มันตีดูดเลยส่งเสียงเลย
Boy, come pick up your phone. You know, pick up your phone, your phone ringing. Your phone going to go to voicemail. Goodbye.
เฮ้ ไปก็ละบ๊ายบาย
ไปแล้วจ้า
เอ้า
เอารถเอารถเอารถไอ้โจ
กูติดยังเนี่ย
เอารถหายไปวะ
โอ้โหเลย
โอ้
ก่อนละ
โอ้กูไปแล้ว
รถน้อยเลยรถน้อยเลย
รถน้อยบ่ฮู้
โอ้ยเธอโยม
ไอ้เหี้ยต้องเอารถน้อยก่อนไปเสีย
The falling gay The falling gay
เป็นไรอ่ะ
บาส
<laughs> The Falling Gate อย่าฟ้าวเลยโจ
เลื่อนเบิ่ง
อย่าฟ้าวเลย
TikTok ฮะ
เอารถน้อยมาแล้วว่ะเอารถน้อยมาแล้วว่ะ
เอามาแล้วเอามาแล้ว
เนี่ยรถน้อยอยู่นี่รถน้อยอยู่นี่
โอเคไปเลยฮะ
ไปไปไปส่งเมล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 
เชื่อ
มาตีเหี้ยเสียงผ้าให้เบิ่งอย่างเงี้ย